เบนเซม่า เลวานดอฟสกี้ เผลอแป๊บเดียวเจอกันในค่ำคืนวันศุกร์แล้วพรุ่งนี้เราจะได้ดูฟุตบอลกันแล้วนะครับโดยเฉพาะแฟนบอลปีศาจแดงเตรียมตัวเร็วหน่อยครับเพราะว่าเตะ 6:30 เจอกับเซาท์แฮมป์ตัน นะครับแต่ว่าเฮ้ยพรุ่งนี้มันไม่ได้ใส่สีขาวนี่หว่า แมนยูใส่สีเขียวอีกแล้ว เพราะว่าเสื้อเหย้าเซาท์แฮมป์ตันน่ะมันออก ขาวก็ไม่ขาวแดงก็ไม่แดงผสมกันน่ะเพราะฉะนั้นปีศาจแดงต้องใส่ third kit ครับ และอย่างที่คนส่งกันมาเนาะ ว่าสีมงคลในวันเสาร์เนี่ย ห้ามใส่สีเขียวคือสีเขียวเป็นตารางสุดท้ายคือการากินีอ่ะคือไม่สามารถส่งเสริมอะไรได้เลยอ่ะ โอ้นี่ถ้าสมมุติว่ามันมีอะไรผิดพลาดไปนะ จะกลายว่าไอ้เสื้อสีเขียวเนี่ยมันจะเหมือนไอ้เสื้อสีเทาปี 95-96 แล้วนะ ใครดูทันมั่งส่งข้อความเข้ามาคุยกันหน่อยครับ จริงๆตอนนั้นเนี่ยคือ2ปีเปลี่ยนเสื้อครั้งหนึ่งแมนยูใส่สีเทา 94-95 นัดสุดท้ายยิงยังไงก็ใส่เวสต์แฮมไม่ได้สุดท้ายแบล็คเบิร์นโลเวอร์เป็นแชมป์จำได้ไหมแล้วก็มาต่อ 95-96 เล่นยังไงก็แพ้ จนเจอเซาท์แฮมป์ตันด้วย แล้วเซานำแมนยูในเดอะเดลสนามเก่ายังไม่ใช่เป็นเซนต์แมรี่เดอะเดล 3-0 เฟอร์กี้สั่งถอดเสื้อเลยครับ เป็นไอ้เสื้อสี ขาวฟ้า เอาโอเคไหมว่าจะกลับมาได้1ประตูแต่ก็แพ้แต่หลังจากนั้นคือไม่ใส่สีเทาอีกเลยอะ <laughs> เจอเซาท์แฮมป์ตันอีกเพราะฉะนั้นสีเขียว คุณต้องเหนียวซับแล้วนะไม่เหนียวบวยแล้วนะครับอ่ะวันนี้เราจะมาพูดถึงยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกแล้วกันนะครับ ก่อนไปแล้ววันนี้เอาแม่ วันนี้มีมาอีกแล้วครับ สินค้า Exclusive แล้วก็ นี่ใครเอ่ยดูหน้าก่อนเมื่อวานเนี่ยแฟนคลับพี่เบคมาเยอะมาก นะครับผมก็เลยไปค้นคลังมานะครับได้จาก TikTok มาอีก2อัน เพราะว่าไปแค่หมดแล้วนะครับเมื่อวานคนไลน์มาเยอะมากเดี๋ยวติดตามในช่วงที่2แล้วกันไปลุย UCL กันก่อนครับคงไม่ไปพูดถึง การจับสลากเยอะเพราะว่ารู้กันหมดแล้วสิ่งที่ผมอยากดูคือนักเตะ big name ที่ออกจากทีมเก่าดันมาเจอเลยไม่ว่าจะเป็นเลวันดอฟสกี้อยู่บาร์ซ่าแล้วอ้าวดันจะเออยู่กลุ่มเดียวกับบาเยิร์นแล้วมีอินเตอร์มาด้วยเป็น group of death ไปในกลุ่ม C แล้วก็เออร์ลิงฮาแลนด์ครับออกจากดอร์ทมุนด์ไปอยู่แมนซิตี้อยู่กลุ่มเดียวกันอีก ก็น่าดูมากๆเลยแล้วก็มีเชลซีเจอมิลานที่น่าสนใจ นะครับมาดริดเจอกับไลป์ซิก ส่วนทางฝั่งของหงแดงเนี่ยนะครับอยู่กับอาแจ็กซ์นาโปลีแล้วก็กลาสโกเรนเจอร์สแม้ว่าเรนเจอร์สจะไม่ใช่เจอราร์ดคุมแล้วแต่ก็น่าดูเจอร์เกนคล็อปบอกว่าเป็น proper challenge คือแบบคู่แข่งที่สมน้ำสมเนื้อห้ามประมาทโดยเด็ดขาดเขาเคยเจออาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมมาก่อนหน้านี้สูสีมากเพราะฉะนั้นคล็อปบอกว่าเขาไม่ใช่ตัวเต็ง นะครับทีนี้นักเตะยอดเยี่ยมของยูฟ่าคือเบนเซม่าครับได้523คะแนนกระฉูดเลยทีเดียวเพราะว่ายิงไป15ลูกแล้วก็ในรอบแบ่งกลุ่มเขาเป็นคนแรกเลยมั้งที่ยิง10ลูกอะนะครับอันดับ2เนี่ยเควินเดอบรอยน์นะครับ122แต้มอันดับ3เป็นกุ๊กตัว4เป็นเลวาน
Underrate
5รู้สึกจะเป็นโมดริช นะครับมาเน่ติด6ซาร่าติด7ฟันไดติดรู้สึกอันดับ 10 เกมยอดเยี่ยมเป็น
เขาเก่ง องค์อื่นด้วย คาริมเบนเซม่าครับคือ
มาดริดเจอเปแอสเชที่เรอัลชนะ นะครับก็ถือว่าแชมเปี้ยนส์ลีกน่าดูมากๆเลยนะเมื่อวานก็ดูจับสลากแล้วแบบ จะกดดันโรนัลโด้ปะเนี่ยคุณเชื่อว่า CR7 ดูไหม คนอย่างเขาตามติดชีวิตเด็กเอ็นอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวมาคุยใน เนื้อหาวันนี้แล้วกันนะครับเดลี่อาลี่ครับเปิดตัวกับเบซิกตัสแล้วนะครับสู้ต่อไปนะ ไม่น่าเชื่อนะครับเขาอายุแค่26ปีเท่านั้นเองนะครับ เติบแล้วโตเร็วโตเร็วไปหน่อยไหมไม่รู้นะครับเปิดตัวอย่างสุดเท่เลยนะครับกับเบซิกตัสคนมาออเต็มสนามอ่ะตุรกีนี่บ้าบอลมากเวลาได้นักเตะซูเปอร์สตาร์มาอย่างตอนคาริอุสไปฟานเพอร์ซี่ไปเฟเนบาเช่มาโหคนมารับแบบน่ากลัวคาดหวังสูงคือถ้าเราพลาดทีก็ตายเลยนะครับอ่ะนี่คือ Big News ครับในค่ำคืนนี้ครับหลักๆอยู่ที่ UEFA Champions League ช่วงหน้าเดี๋ยวเราไปคุยกันครับเรื่องของคาเซเมโล ยังคงอยู่ที่คาเซเมโลเพราะว่าเมื่อวานให้สัมภาษณ์ Exclusive หลังจากที่ผมเอามาบอกว่าเขาปลดหนี้ให้แม่ซื้อบ้านตอนอายุ16และตอน11ตอนโค้ชเผื่อเมื่อวานคนไม่ได้ฟังนะเกริ่นให้ฟังตอนอายุ11โค้ชถามโค้ชโรงเรียนถามว่า เฮ้ยใครอยากเป็นกองหน้าบ้างเพื่อนคาเซเมโลยกมือกันเต็มเพราะว่าคนบราซิลไงอยากยิงประตูแต่เจ้าหนุ่ม chubby อวบๆคนนี้ไม่ยกมือ ครูเดินไปถามเอ้าคาเซเมโลเองจะเล่นตำแหน่งไหนเนี่ยไม่ยกมืออ๋อผมชอบเล่นกองกลางครับชอบเป็นมิดฟิลด์นี่คือที่มาวันนี้จะมาเล่าให้ฟัง ตัวเขาเองพูดถึงโรนัลโดด้วยแล้วมันมีคำถามเยอะมากวันนี้พี่นิน่าก็ถามผมในสปอร์ตเนอร์ว่าอะไรที่ทำให้เขาที่เป็นแชมป์ยุโรป5สมัยและแชมป์ลาลิก้านับไม่ถ้วนเนี่ยยอมมาสู้กับแมนยูไนเต็ดในยุคที่มันแบบ ยากลำบาก และคริสเตียโนโรนัลโดมีข่าวมาตลอดวันว่าสปอร์ติ้งลิสบอน จะเอาเข้าไป มีกระแสทั้งไปแน่กับเดี๋ยวรอดูก่อน จะเป็นเรื่องจริงหรือไม่ ก่อนที่แมนยูจะเจอกับซันตันในค่ำคืนวันพรุ่งนี้ครับ หลังจาก2วันที่ผ่านมานะครับนำเสนอมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าไปก็มีแฟนๆ ทางช่องของเรานะครับส่งข้อความหาผมว่าจะสั่ง ATK ต้องทำยังไงนะครับก็ไม่ต้องไลน์หาผมไลน์ไปหาที่ @ipo8 นะครับวันนี้ครับก็เลยเอามานำเสนอตัวที่เคยเอามาให้ดูก็คือตัวพกพาครับเวลาไปต่างจังหวัดหรือว่าอันนี้เป็น item ที่ผู้หญิงชอบ lady ชอบเขาจะพกใส่กระเป๋าเล็กๆของเขาได้หรือว่าหนีบใส่ครัชที่เป็นกระเป๋า เอาไว้พกพาเงินที่มันไม่มีเงินหรอกครับข้างใน <laughs> เอาไว้ได้นะครับอันนี้เป็นฮิปไบโอเทคครับพกพานะครับตรวจได้จมูกซึ่งผมก็เคยเล่าให้ฟังแล้วว่าไม้อันเดียวเนี่ยมันสามารถแยงคอก็ได้เพราะว่าเดี๋ยวนี้ ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองเขาทำกันในต่างประเทศก็คือแหย่คอกันแล้วค่อยแหย่จมูกใช้ได้ก้านเดียวนี่แหละครับถ้าเราไม่รู้สึกอยากแหยงอะไรนะครับแต่ว่ามันใช้ได้ตามการแพทย์เขาก็ใช้กันแล้วก็เอาไปผสมน้ำยาแล้วก็เช็คนะครับย้ำคุณผู้ชมนะครับอันนี้เป็นแบบพกพาเพราะฉะนั้นเนี่ยไซส์มันก็จะเล็กๆข้างในก้านมันก็เล็กก็ดีเหมือนกันนะเวลาก้านเล็กเราไม่ต้องแหย่สุดก็ได้นะครับบางทีเผลอแล้วแหย่สุดเราก็เจ็บนะครับซองละ29 บาทเท่านั้นครับมีเป็นแบบกล่องเลยนะครับสำหรับไอตัวพกพาอันนี้เหมาะสำหรับเวลาพกไปต่างจังหวัดไปโรงแรมหรือไปงานสัมมนาแบบนี้นะครับกล่องหนึ่ง 725 บาทนะครับสามารถสั่งซื้อได้เลยที่ LINE @IPO8 หรือว่าโทรเบอร์นี้ 0973406868 นะครับ ทีนี้ครับของสะสมครับวันนี้มาใหม่ครับก็คือผ้าพันคอของ Manchester United Official สำหรับ คนที่คลั่งความเป็น hardcore ของสโมสรที่ต้องมาจากใต้ถุนสโมสรเท่านั้นที่ต้องมาจากโลโก้แบบนี้เท่านั้นมันจะต้องมีคนคลั่งที่แบบว่าผมบ้าโลโก้ครับนี่ฮะนี่คือแมนเชสเตอร์แต่ที่เราสามารถใช้โลโก้ของเขาได้นะครับแล้วก็มีเหลือ3อันสุดท้ายครับผมว่ามันไม่น่าจะมีแล้วนะครับเพราะว่าแมนยูกับประเทศไทยที่ X กันแบบเนี้ยแมนยู X Thailand เนี่ยมันหายากมากนะครับโดยเฉพาะการที่เป็น Official จริงๆผมมีอยู่ผืนหนึ่งนะหน้าสนามแต่ว่ามันเป็นเกรดแฟนบอลอะ ง่อยกว่านี้เยอะอันนี้สวยมากนะครับผืนละ 2,000 บาท นะครับผมบอกเลยว่าผมเหลือ น่าจะสุด EP นี้แล้วนะครับก็คือเหลือ3ผืนครับ อยู่ในถุงพลาสติกไม่ได้แกะเลยครับมาใหม่3ผืนเท่านั้นผืนละ 2,000 บาท ไลน์ให้เร็วที่สุดที่ ป๊อป วีระพลตรงนี้ทีนี้เมื่อวานเนี้ยมีดราม่าเกิดขึ้นกับการแย่งผ้าพันคอเดวิดเบคแฮมครับ ผมก็ไม่เข้าใจนะผมว่ามันเป็นนิสัยของคนไทยชาติเดียวหรือเปล่าหรือว่าเอเชียเลยคือชอบซื้อของในนาทีสุดท้ายกัน ทั้งที่จริงเบคแฮมผมปล่อยมาเดือนนึงแล้ว นะครับว่าเมื่อวานเนี่ยผมบอกว่าเหลือ2ผืนสุดท้ายเนี่ยคนเข้ามาแย่งกันแล้วก็แบบฉันมาก่อนนะแล้วผู้หญิงเยอะมากเพราะ แฟนคลับ DB7 เขาเยอะไงเพราะฉะนั้นครับผมเลยไปค้นตู้ครับได้มาอีก2ผืนแต่ว่าอันนี้คือสุดท้ายจริงๆแล้วนะครับ ได้มายังไม่ได้แกะเลยจาก ส่วนของ TikTok นะเพราะฉะนั้นครับเดวิดเบคแฮมนะฮะแกะให้ดูเลยแล้วกัน นะครับว่ามันเหมือนกันเดี๋ยวจะบอกว่ามันเหมือนกันหรือเปล่าคือเมื่อวานผู้หญิงแย่งกันเยอะมากพอเป็นเบคแฮมเป็นโรนัลโด้นะด้วยความที่ หน้าตาดีเหมือนกันนะ เหมือนกันไหม เดวิดเบคแฮมนะครับ2ผืนสุดท้ายอันนี้ไม่แกะแล้วกันเผื่อจะได้คือให้น้องใส่ พลาสติกไปด้วยเนี่ยเพราะว่ามันจะได้ป้องกัน เวลาเขาส่ง มันจะได้ไม่เป็นรอยนะเพราะว่าราคา900 บาท บางคนก็ต้องเก็บเงินกันนานนะครับเพราะฉะนั้นครับเดวิดเบคแฮมเหลือ2ผืนสุดท้ายครับสุภาพสตรีมาให้เร็วที่สุด นะครับ900 บาทส่วนอเล็กเฟอร์กูสันครับป๋าของเราก็มีคนถามเยอะ นะครับเพราะว่าต้องสะสมเอาไว้ต้องเรียกท่านนะฮะเดี๋ยวท่านจะไม่มาแล้วนะครับตอนนี้เฟอร์กี้เหลือ3ผืนสุดท้ายเหมือนกันครับในขณะที่รอยคีนคีโน่ นี่เมื่อวานก็ฮอตฮิตมากเลย hot item ใบขึ้นมา hot item หน่อย คีโน่เนี่ยนะครับอยากจะบอกอย่างนี้ครับบางคนบ่นว่าแบบเอ้าพี่ทำไมผมได้สีเขียวไม่ได้สีดำ มันผืนเดียวกัน <laughs> แต่แค่คนละฝั่งนะครับ เห็นไหม คือมันเป็นฝั่งซ้ายมันเป็นรอยคีนสีเขียวฝั่งขวามันจะเป็นสีดำเพราะว่าคีโน่เนี่ยเขาสัญชาติไอริช นี่บางคนบอกพี่ทำไมผมไม่ได้สีแดงเอ้ยสีดำทำไมผมได้สีเขียว มันผืนเดียวกัน900 บาท ส่วนเหลือ15ผืนนะรอยคีนส่วนบรูโน่เหลือเยอะเลยครับทำไมบรูโน่คนไม่ค่อยมาเอาหรือว่าหมดรักเขาแล้ว นะครับบรูโน่เฟรนเดสนะฮะ อันนี้เป็น ตัวซีซั่นใหม่ นะครับที่จะมีเบอร์ใหม่ของเขาตรงนี้ก็คือเบอร์8นะครับเบอร์8เพราะว่าได้เบอร์ใหม่มาจาก ควนมาต้า นะครับบรูโน่เหลือเพียบเลยตอนนี้มาเอาไปกันหน่อย นะครับบรูโน่ถูกสุดด้วยนะ790 บาทแหมเดี๋ยวนี้คนซื้อ legend กันเยอะรอยคีน15ผืนสุดท้าย900 บาทและเดวิดเบคแฮมมีแค่2เท่านั้นสุภาพสตรีเตรียมโทรศัพท์ของท่านและตู้มาที่ไลน์ของผมป๊อป วีระพลได้เลยขอบคุณมากครับ ไปลุยกันเลยครับวันนี้มีหลายประเด็นมากเลยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะจับสลากฟุตบอลยูโรปาลีกกันในค่ำคืนนี้ซึ่งแมนยูไนเต็ดอยู่ในโถที่1นะครับร่วมกับโรม่าอาร์เซนอลและก็ลาซิโอ นะครับส่วนโถ2เนี่ยจะเป็นโมนาโก PSV เฟเยนูร์ดแล้วก็เรอัลโซเซดัด โถ3มีอูนิโอนเบอร์ลินกับไฟบวกจากบุนเดสลีกาเยอรมันและโถ4มามีเป็นทางฝั่งของน้องนะเพราะฉะนั้นเราต้องลงสนามค่ำคืนวันพฤหัสบดีนะฮะก็ไม่แน่ใจว่า จะมีบางคนเขาอยากจะลงสนาม ในถ้วยนี้หรือไม่นะครับเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังกันนะครับเราไปเริ่มที่คาเซมิโร่กันก่อนนะครับเมื่อวานอยากจะให้ไปย้อนฟัง เล่าให้ฟังเรื่องของตอนกาเซมิโร่เป็นเด็ก นะครับที่เมื่อกี้เกริ่นไปนะครับถ้าใครอยากฟังเต็มๆก็ใบขึ้นมาลองไปฟังคลิปย้อนหลังของเมื่อวานนี้ พาดหัวข่าวว่าต้มตุ๋น ลอง ดูคลิปนี้จบก่อนแล้วก็ไปดูย้อนหลังคลิป เมื่อวานนี้ก็ได้ทีเนี้ย เรื่องของเขาพอหลังจากเปิดตัวนะครับก็มีการสัมภาษณ์ Exclusive ซึ่ง จากตอนแรกที่เริ่มต้นไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเพราะว่าแฟนบอลด่ากันเองครับจาก คลิปที่คาเซมิโร่เปิดตัวนะเจอกับลิเวอร์พูลลงมาชูผ้าพันคอนะครับลงมาเปิดตัวตบมือ ก็มีเสียง แฟนฟุตบอล นะครับตะโกนเชียร์คำว่า United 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 นะครับอย่างไรก็ตามครับมันมีคนที่จับวิดีโอนะครับแล้วก็ได้ยินเสียง แฟนบอลซึ่งเป็นแฟนบอลกลุ่มแฟนพันธุ์แท้ด้วยนะครับจากสเตฟานเอ็นตะโกนว่า we want Glazer out นะครับซึ่งโหตรงนี้เนี่ยมันเป็นกระแสไปทั่วโลกนะครับว่าในวันที่เปิดตัวนักฟุตบอลใหม่ แล้วคุณยังตะโกนด่าอะไรเสียหายแบบนี้เหรอบางคนใช้คำว่า shameless embarrassing คือแบบน่าอายจริงๆสโมสรทำไมมีแฟนบอลแบบนี้ได้นะครับตอนนี้เริ่มแตกไป2มุมแล้วคือแฟนฟุตบอลที่บางคนเขามองแบบมีเหตุผลก็แบบสโมสรก็ซื้อแล้วคุณก็ยังไปด่าไม่เลิกอีกนะครับแต่พวก hardcore ขนาดแกรี่เนวิลก็ยังไม่ลดลาวาสองเขาบอกว่า ได้นักฟุตบอลใหม่ยังไงบอร์ดก็ต้องออกนะครับอันนี้ก็แล้วแต่มุมมองแล้วกัน นะครับทีนี้ครับพอให้สัมภาษณ์กับ MUTV โอ้กาเซมิโร่เปิดเผยว่าเขาเคยมาเล่นในสนามโอลด์แทรฟฟอร์ดมาแล้วด้วยนะครับ เหลือเชื่อนะครับเราก็ตกใจไปนั่งสืบคนนะครับเขาบอกว่าเขามาเล่นที่โอลด์แทรฟฟอร์ดตอนอายุ15ครับ วันนั้นเนี่ยเป็นฟุตบอลเด็กไนกี้ครับโอ้เนี่ยครับเขากลายเป็นการสร้างแรงบันดาลใจดีๆดีนะบางที
Como eu falei,
คือตอนนั้นสนามโอลด์แทรฟฟอร์ดมันคงเป็นเบอร์หนึ่ง ตอนนี้มันไม่ใช่แล้วไงตอนนี้มัน
De 18 anos,
ใหญ่สุดแต่มันไม่ใช่เบอร์หนึ่งไงเบอร์หนึ่งมันน่าจะเป็นแบบสเปอร์อะท็อตแนมฮอตสเปอร์สเตเดียมอะสวยมากแล้วแบบเทคโนโลยีสุดยอดมากในอังกฤษนะผมว่าเทคโนโลยีน่าจะดีกว่าเวมบลีย์ด้วยนะอ่ะทีนี้กลับมาที่โอลด์แทรฟฟอร์ดเขาบอกว่ามันนั้นเขามาเล่นกับเซาเปาโล 15 ตอนอายุ 15 ปี ใครจะเชื่อว่า 20 เกือบ 20 ปีครับ ผมจะได้กลับมาที่สนามแห่งนี้จริงๆ เพราะตอนที่ผมเป็นเด็กเนี่ยพอผมมาเล่นที่โอลด์แทรฟฟอร์ดผมขนลุกมาก ผมมีความรู้สึกว่าสนามมันยอดเยี่ยมมาก มันคงเป็นฝันจริง ๆ เลยนะ ถ้าเราจะได้กลับมาเล่นสนามแห่งนี้ วันนี้เขากลับมาในฐานะนักฟุตบอลอาชีพเขาบอกว่ามันสุดๆ จริงๆ เขาพร้อมมากเขาตื่นเต้น คือเขาไม่รู้จะพูดยังไงว่าเขาตื่นเต้นแค่ไหนในการที่แบบอยากจะวิ่งลงไปเล่นฟุตบอลแล้วนะครับเขารู้สึกเหมือนวันนี้เขา 30 แต่เขารู้สึกเหมือนเขา 18 หรือไม่เต็มที่ไม่เกินอายุ 20 ปี ผมยังคงมีไฟในการลงสนามแบบเต็มที่อยากลงแล้วอะอะไรประมาณนี้นะเขาบอกอยากลงแต่น่าเจอกับลิเวอร์พูลแล้วแต่ว่าสุดท้ายวีซ่ากับ work permit ไม่ผ่าน นะครับนักข่าวก็ถามว่าแล้วได้คุยกับใครบ้างเขายกย่องเฟร็ดแบบ สุดประตูเลยครับเขาบอกว่าเฟร็ดเนี่ยเป็นทั้งเพื่อนเขาเป็นทั้ง teammate เพื่อนร่วมทีมเป็นทั้ง นักฟุตบอลที่เขายกย่องนะครับเขาบอกว่าสำหรับเขาแล้วเนี่ย ผู้ชายคนนี้นะครับช่วยเขา
Antes disso, uma pergunta.
ได้ ช่วยงานเขาได้ดีมากในทีมชาติบราซิล เขาบอกว่าเฟร็ดเนี่ยเป็นคนที่ movement เก่งมากเขาใช้ว่า he's a mobile เหมือนทำอะไรได้หลายอย่างอะทั้ง ทดแทนตำแหน่งทั้งมาคอยซ้อน แล้ว เล่นบอลได้สองเท้า ยิงประตูก็ดี การแย่งบอลก็เก่ง การขยับหาช่องก็ยอดเยี่ยมนะฮะ ไอเตะบอลได้สองเท้านี่ไม่ค่อยเห็นด้วยอะไรนะ
Bem legais.
มันใช้เท้าขวาไม่ค่อยจะได้เรื่องอะไรนะโอเคมีชิป
E aí depois
มียิงเข้าไปรอบหนึ่งเท้าขวา เดี๋ยวก่อน ตอนที่ยิงราชมังคลามยิงเท้าอะไรเท้าซ้ายสิเออเท้าซ้ายแต่มันมีชิปก่อนหน้านั้นลูกหนึ่งเท้าขวาตอนบอลลีกนะถ้าผมจำไม่ผิดนะใคร นัดเจอคริสตัลพาเลซไงที่ ลาฟลังนิกคุมทีมไงใช้เท้าขวาชิปเออนั่นแหละชนะพาเลซ 1-0 นะครับนี่คาเซมิโร่ก็แซวโอ้ ใช้เท้าก็เก่งนะครับสุดยอดมากเลยนะผมดีใจมากที่ได้มาร่วมพลังกับ เพื่อนร่วมชาติของผมคนนี้จะพาให้แมนยูเต็ดยิ่งใหญ่เขาบอกว่าเหตุผลที่เขาเลือกมาแมนยูอ่ะ มีหลายผลมาก นะครับไม่ใช่เรื่องเงินเขาบอกไม่ใช่เรื่องเงินถ้าเป็นเรื่องเงินเนี่ยผมย้ายมานานแล้วตั้งแต่ 4-5 ปีที่แล้วผมเพราะผมยังหนุ่มกว่านี้ แต่ผมมาที่นี่เนี่ยผมอยากจะทำให้แมนยูเต็ดเนี่ยกลับมายิ่งใหญ่ นี่คือสโมสรเบอร์หนึ่งของอังกฤษนี่ นอกเหนือจากนั้นเขาก็บอกเขาได้คุยกับราฟาเอลวารานและตอกย้ำเลยนะครับว่าครอบครัวและตัวของวาราน happy มากในการอยู่ที่แมนเชสเตอร์คนเราไม่เหมือน
E eso sin duda es muy importante, ¿no?
กันครับ
Siempre me he sentido muy querido desde el momento que estoy aquí.
ครอบครัวเขา อาจจะชอบความสงบ อยู่แมนเชสเตอร์อาจจะรู้สึก peace รู้สึกสันติ
Yo creo que
ไม่ต้องไปวุ่นวายเหมือนลอนดอนเนี่ยคนเราไม่เหมือนกันไง
nuevo reto y se da increíble.
เมียดิมาเรียบอกโอ้โหอยู่แล้วอยาก เพราะบ่ายสองก็ มืดแล้วอะไรเงี้ยคนเราไม่เหมือนกันที่เขาบอกครอบครัววารานและตัวของวารานเอง happy มากในการอยู่แมนเชสเตอร์ คุยกับบอร์ดบริหารแล้วชอบบอร์ดบริหารแสดงเจตจำนงชัดเจนว่าแผนการเป็นยังไงและทำไมต้องการเขาไปให้เขาไปช่วยงานในส่วนไหน นอกเหนือจากนั้นครับเพื่อน
Cuando las personas conmigo
ออกมาแฉคาเซเมโร่ ว่า
es increíble. Cuando llegué, la gente estaba muy amable conmigo, la gente ayudando.
เขามี ความคลั่งไคล้ในวงการ ฟุตบอลคือเมื่อวานเนี่ยคลิปเมื่อวานเนี่ ยผมพูดไปแล้วว่า เขาอะดูบอลจนเมียด่า
Eso es
เพราะชอบศึกษาคู่แข่งและ
algo que una persona le gustaría sentir.
ศึกษา mindset ของผู้จัดการทีมหนักไปกว่านั้นครับวันนี้เพื่อนแฉว่ามันชอบเรียนรู้ผู้ตัดสินนี่ต่างหากเอ้ยนี่หนักละหนักจริงนะฮะแต่เขามีเหตุผลเขาบอกว่าที่กาเซเมโร่ต้อง เรียนรู้นิสัยของผู้ตัดสินว่าเฮ้ยคนนี้ชอบตัดสินแบบนี้ไอ้คนนี้มันชอบ มองแล้ว มองเกมเป็นแบบนี้นะ เขาให้เหตุผลว่าเพราะว่าคาเซเมโร่เล่นตำแหน่งมิดฟิลด์ไง พอคุณเป็นมิดฟิลด์เนี่ยมันเป็นตำแหน่งที่เจอกับผู้ตัดสินตลอดเวลาเพราะผู้ตัดสินก็จะวิ่งเนี่ยแม้ว่าจะตามเกมแต่บอลมันอยู่ตรงกลางมากที่สุดถูกไหมฮะมันอยู่ตรงกลางมากที่สุดอยู่ตรงแดนมิดฟิลด์มากที่สุด และไม่เพียงเท่านั้นครับกองกลางตัวรับเนี่ยมักจะต้องเจอกับกรรมการในการเถียงกันตลอด โดนใบเหลืองใบแดงบ่อยที่สุดก็คือตำแหน่งตัดเกมนี่แหละเพราะฉะนั้นมีความจำเป็นนี่คือหนึ่งใน part ของงานที่คาเซเมโร่พยายามศึกษาผู้ตัดสินกรรมการคนนี้ชอบให้ใบเหลืองง่ายในการโดนดึง ถ้าดึงแล้วเหนียวเขาให้แน่นอนหรือว่ากรรมการคนที่ชอบปล่อยเล่นต่อเขาก็ตัดเกมง่ายๆขึ้นโอ้โห ชอบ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 สุดยอดแต่พอมาซ้อมวันแรกก็ฝนตกเลย Welcome to Manchester ต้อง Manchester เลยนะ <laughs> Welcome to England <laughs> มาจากพระอาทิตย์ อากาศมันคนละโยชน์อ่ะเหมือนคุณอยู่20องศามา แดดออกนอนอยู่ชายหาดมีชายหาดริมทะเลมาดริด มาที่เมืองฝนตก ทะเลมีแต่ฝนแล้วโคตรมืดครึ้มเลย นะก็ไม่รู้ว่าจะอยู่ได้นานแค่ไหนนะครับอ่ะนี่คือเรื่องราวของกาเซเมโร่นะครับที่ฟังแล้วก็ประทับใจ เบอร์อาจจะไม่ใช่เบอร์เขาคนนี้ครับ อาจจะไม่ใช่เบอร์16เพราะสายรายงานว่ามีโอกาสเบอร์16และมีโอกาสเบอร์18ของพอสโก นั่นเองนะครับไปที่ The Lion King ครับคริสเตียโน โรนัลโดมีข่าวมาตลอดวันว่า Sporting Lisbon มันมาจาก Caught Offside ลิสบอนจะปิดคริสเตียโน โรนัลโด้ 99% เพราะคุยกันแล้วลงตัวเรื่องค่าเหนื่อย เดลี่เมลสวนกลับบอกไม่จริง ไม่มีทางที่จะจ่ายค่าเหนื่อยไหว จะอยู่ที่ยอมเท่าไหร่ล่ะ Sporting Lisbon เป็นหนึ่งในทีมที่เล่นแชมเปี้ยนส์ลีก นะครับยอมไหมล่ะ 150,000 100,000 ก็ไปนะครับนอกเหนือจากนั้นครับวันนี้มีลิสบอนมีนาโปลีและล่าสุดครับ ชิบิลซิเซ่ นี่คือตำนานนักเตะอีกหนึ่งคนของลิเวอร์พูลใช่ไหมครับ ที่เขาโอ้โหโชคร้ายช่วงนั้นขาหักบ่อยมากนะครับเขาบอกออกมาทวิตเลยครับบอกว่ามาที่มาร์เซยครับที่ฝรั่งเศสแล้วโอลิมปิกมาร์เซยรวมถึงตัวเขาเองเนี่ยจะดูแลคริสเตียโนโรนัลโดอย่างจะ look after อย่างดี ไม่เพียงเท่านั้นครับประธานสโมสรของมาร์เซยเนี่ยยังรับลูกซิเซ่นะครับที่แนะนำเขาบอกว่าประธานสโมสรบอกโอเคนะถ้าโรนัลโดมาเนี่ยเพราะว่า เขาไม่ได้พูดเรื่องวงการฟุตบอลเลยเขาบอกว่าถ้าโรนัลโด้มาเนี่ยน่าจะเรียก รายได้ให้กับสโมสรมหาศาลนะดูเคสอย่างเลโอเนลเมสซี่กับเปเช่เปเช่กับไรมหาศาลเลยน่าสนใจนะถ้าโรนัลโด้สนใจมาที่มาร์เซย์โอ้โหเอาละครับ วันนี้ก็มีคนตัดต่อภาพโรนัลโด้ใส่เสื้อกลาสโกเซลติกใส่เสื้อกลาสโกเรนเจอร์แม้กระทั่งมัคคาบี้ไฮฟาเพราะนี่คือคนที่เล่นแชมเปี้ยนส์ลีกด้วยกันทั้งสิ้น นะครับ ต้องดูใจโด้ครับคือพรุ่งนี้เราก็จะรู้แล้วข้อที่1 5:30 บอลเตะ 6:30 ใช่ไหมครับ 5:30 เนี่ยรายชื่อออกแล้วดูซิว่าเขาจะโดน drop อีกหรือเปล่าถ้าโดน drop อีกนะครับแล้วกลางสัปดาห์หน้าวันอังคารวันพุธเนี่ยมาเตะแชมเปี้ยนส์ลีกคุณเข้าใจอารมณ์ปะพวกเนี้ยมัน observe มันอยู่แล้วมันเหมือนภาพอลิซอนเบเกอร์ที่วิ่ง บนเครื่องวิ่งเรียกความฟิตเขาดูบอลตลอดเวลาพวกเนี้ยเขาเสพข่าวไม่ต่างจากเรา เขาคือคนธรรมดานี่แหละแค่เล่นบอลเก่งและดัง แต่จริงๆการเสพข่าวการอยากรู้อยากเห็นคือคนเหมือนกัน เพราะฉะนั้นครับโรนัลโด้เนี่ย เมื่อคืน เวลา prime time ของอังกฤษเขาดูแชมเปี้ยนส์ลีกจับสลากอยู่แล้ว ซ้อมเสร็จดูไม่ก็ดูย้อนหลังดูคลิป เห็นมาดริดอยู่กับไลป์ซิกเอซีมิลานเจอเชลซี เห็นลิเวอร์พูลลงสนาม แบบเนี้ยและเดี๋ยวสมมุตินะไม่ได้ลงพรุ่งนี้ไปสำรองอีก ดันทีมชนะสถานการณ์เขายิ่งไม่ดีอังคารกับพุธ มีบอล UCL เตะกัน ไปเห็น บาร์เซโลนาเจอบาเยิร์นมิวนิก ร้องเพลงแชมเปี้ยนส์ลีกก่อนลงสนามขึ้นรับรองบอกเลย ไม่เพียงเท่านั้นครับอันนี้ฟังหูไว้หูก่อนนะ เมื่อกี้คือเล่าเรื่องจริงอันนี้ฟังหูไว้หูเข้ามาจากเดอะซันแต่ที่เอามาปกติไม่เคยเอามานำเสนอเดี่ยวๆแต่ว่าวันนี้เทเลกราฟแชร์ของเดอะซันและ Daily Mail รวมถึง Metro แชร์ของ The Sun ก็เลยเอามาเล่าให้ฟังว่า โรนัลโดโดนหั่นออกจากแดงเดือดเพียงแค่2ชั่วโมงก่อนแมตช์เตะ ลังนิกตัดสินไม่ใช่โทษเทนฮากตัดสินใจเธอไปบอกกับแม็กไกวร์และโรนัลโดว่า คุณทั้งสองคนจะเป็นตัวสำรองในวันนี้ และ วงในบอกว่าเทนฮากบอกมันมีความจำเป็นที่ต้องทำคุณเจอคุณ confront คุณเผชิญหน้ากับนักเตะตลอดเวลาแล้วเขาทุกคนไม่ใช่แค่โรนัลโดจะต้องไม่มีความ ต้อง หงุดหงิดอยู่แล้วในการที่ไม่ได้ลงโดยเฉพาะเกมใหญ่เขาก็บอกว่าเขาก็พูดต่อหน้าเลย กับทุกคนว่าวันนี้โรนัลโดกับแม็กไกวร์สำรองนะครับซึ่งวงในบอกว่า ผิดคาดที่ CR7 ปกติจะต้องมีอาการ จะต้องหงุดหงิดจะต้องหัวเสียบางทีอาจจะเดินออกไปเลย หรือว่าหน้าตาออก โดยเฉพาะเกมใหญ่แบบนี้เขาอยากลงสนามอยู่แล้วปรากฏว่าหลังจาก ทางเทนฮากบอกไปเนี่ย โรนัลโดไม่มีปฏิกิริยาใดทั้งสิ้นมีรายงานว่าเขาเงียบแล้วก้มหน้า แม็กไกวร์ก็ไม่พูด แล้ว ก่อนแมตช์2ชั่วโมงเทนฮากให้ทุกคนมีโอกาสได้พูดเสนอแนะ ว่าต้องปรับแก้อะไรก่อนที่จะชนะลิเวอร์พูล2-1นะครับ ทีนี้ อยู่ดีๆ มี choice ขึ้นมาเพิ่มนอกเหนือจากแอนโทนีที่ ราคาไปไกลที่เมื่อวานมีเรื่องดราม่ากันใน YouTube ของผม วันนี้มีชื่อ สำรองขึ้นมาเพราะแมนยูก็คงคิดว่า ลองหาไปเรื่อยๆสเกลคงแบบเฮ้ยเอาคนนี้แทนไหมไอคนนี้ก็สเปคใกล้เคียงกันนะเท้าซ้ายนะ ไปที่อาเซนซิโอนักเตะของเรอัลมาดริด คนคนนี้คือ ลิเวอร์พูลจะเอามานานแล้วสุดท้ายไม่ได้เพราะว่า คนนี้คือ favorite player ของผมเลยนะครับ ก่อนเจ็บนะครับก่อนเขา ตอนนั้นผมจำไม่ได้ว่าเขาเข่าขาดหรือว่าเขาเท้าหัวขาหักนะแฟนมาดริดส่งมาบอกหน่อย คือโคตรเทพครับมาโกเซนซิโอตอนนั้นเก่งกว่าแกเรธเบลวิก สุดยอดอ่ะ ทำไมมาดริดกล้าขายดิมาเรียชุดแชมป์ตอนแอตเลติโกมาดริดเพราะอาเซนซิโอมันขึ้นมาแล้วมันเก่งมาก แต่พอเจ็บหนักไปเนี่ยเขาไม่เหมือนเดิมแต่วันนี้เขาอายุ26 ปีนะครับ คาดการณ์ตอนนี้ราคาอยู่ที่25ล้านปอนด์ก็ไม่ต่างจากตอนลิเวอร์พูลจะเอาประมาณ30วันนี้เหลือ25เพราะ เหลือสัญญาปีเดียวน่าสนใจมากแต่ก็ไม่มั่นใจไงว่าด้วยการที่เขาเจ็บหนักมาก่อนแล้วในบอลอังกฤษเขาจะรอดหรือเปล่าที่ไม่กล้าพูดจริงๆนะครับแต่ก็เล่าให้ฟังว่ามีรายชื่อเสริมขึ้นมาว่าใช้เงินน้อยกว่า คลาสอาจจะดีกว่าแต่อนาคตไม่รู้ไงอนาคตแอนโทนีอาจจะดีกว่าก็ได้อันนี้ก็ว่ากันไป นะครับอ่ะประมาณนี้นะครับเอามาเล่าให้คุณผู้ชมได้ฟังนะครับจริงๆมีอีกหลายเรื่องเลยมีฮาคิมซีเยกกับเชลซีที่จะปล่อยให้อาแจ็กซ์ยืมตัวไปอาจจะส่งผลกระทบต่อแอนโทนีกับแมนยูไนเต็ดก็ได้ว่าอาจจะปล่อยง่ายขึ้นอะไรแบบนี้นะครับอ่ะช่วงสุดท้ายคุณผู้ชมอย่าลืมครับวันนี้เรามีผ้าพันคอ Official ทั้งหมด3ผืนนะฮะยังอยู่ในถุงพลาสติกอยู่เลย นะครับอันนี้เป็นผ้าพันคอเมืองหนาวนะฮะมันก็จะ เป็นแบบถักๆแบบนี้นะครับผืนละ 2,000 บาทเชื่อว่านะตอนนี้ที่ดูคลิปจบแล้ว ก็อาจจะหมดแล้วก็ได้เพราะว่าเป็น Official คนบ้าคลั่งความเป็นสโมสรเยอะ นะครับผืนละ 2,000 บาท นะครับส่วนที่เหลือเยอะเอาคนที่แบบว่ามีโอกาสสั่ง10ผืนสั่งอะไรที่เหลือเยอะนะมาเอานี้เลยไม่ต้องไปแย่งกันบรูโน่ เฟร์นันเดสครับหมายเลข8อันนี้ถูกสุดด้วย790 บาท มาเอากันไปเยอะๆคุณไม่ชอบบรูโน่กันแล้วเหรอทำไม คนซื้อน้อยกว่า legend เยอะมากเลย นะครับในขณะที่ผ้าพันคอของรอยคีน เซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสัน และ คนนี้ครับคนนี้สาวๆคงมาเอาไว้หมดไปหมดแล้วอยู่ในเดวิดเบคแฮมเหลือ2ผืนนะครับหมดแล้วหมดเลยเกลี้ยงแล้วหมดซีรีส์นี่จริงๆ DB7 ครับ900 บาท มีแค่บรูโน่คนเดียวที่790ทั้งหมดไลน์หาผม ป๊อป วีระพลได้เลย และพรุ่งนี้เรามาเจอกัน พรุ่งนี้ผมไลฟ์ได้ปะวะ มีโอกาสผมน่าจะไลฟ์ได้ผมน่าจะดูบอลได้ด้วย 6:30 พรุ่งนี้นะ เอาเป็นว่านัด 50% ได้ก่อน สองทุ่มครึ่งเจอกันไลฟ์ผมน่าจะไลฟ์ได้เพราะผมพากบาเยิร์น สองทุ่มครึ่งเจอกันถ้าบอลแพ้ว่ากันใหม่ พรุ่งนี้เจอกัน 5:30 เรารู้แล้วว่าเขาจะกล้า drop แม็กไกวร์กับโรนัลโด้เป็นตัวสำรองหรือเปล่ารวมถึงลูกชอด้วยนะผมมั่นใจว่ามาเลเซียลงตัวจริงบ๊ายบาย